สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำขั้นตอนการใช้งานเครื่อง UVC แบบตั้งโต๊ะกันนะครับเจ้าเครื่อง UVC แบบตั้งโต๊ะตัวนี้นะครับ ก็สามารถฆ่าเชื้อโรคโควิด -19 ได้นะครับ เบื้องต้นวิธีแรกก็กดปุ่ม power on ค้างไว้ 3 วินาทีครับ เมื่อกดปุ่ม power on ค้างไว้แล้วก็จะมีเสียงตอบรับจากตัวเครื่อง และหลังจากนั้นเราก็สามารถตั้งเวลาที่ตัวเครื่องได้ มีตั้งแต่ 15 นาที 30 นาที และ 45 นาที ขึ้นอยู่กับพื้นที่การติดตั้งของตัวเครื่องนะครับ ก็มากดปุ่มตั้งเวลาได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมตั้งเวลาที่ 30 นาทีครับ และเครื่องก็จะกดตอบรับตั้งเวลาเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้กดปุ่ม power on อีกครั้งหนึ่ง เครื่องก็จะทำงานโดยอัตโนมัติทันทีครับ เมื่อเปิดเครื่อง UVC แบบตั้งโต๊ะไปแล้วนะครับ ก็จะมีหน่วงเวลาการทำงานของหลอดไฟอยู่ประมาณ 30 วินาทีครับผม ข้อควรระวังเครื่อง UVC แบบชนิดตั้งโต๊ะเครื่องนี้นะครับเบื้องต้นนะครับ เครื่อง UVC ชนิดแบบตั้งโต๊ะก็จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหว หากมีการเคลื่อนไหวเครื่อง UVC เครื่องนี้ครับก็จะหยุดทำงานอัตโนมัติทันที หากลูกค้าท่านใดสนใจเครื่อง UVC ฆ่าเชื้อโรคแบบตั้งโต๊ะเครื่องนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่บริษัท SmartUP ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ครับ ขอบคุณครับ